สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง My Love JJ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคน สวัสดี FC เก่า My Love ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ My Love JJ 598 Channel ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามเพิ่มให้ช่อง My Love JJ 598 Channel นะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ My Love JJ นะคะ คลิปนี้ My Love JJ จะมาเล่านะคะ ในข่าวสารนะคะ สื่อหลักๆที่เอา เกี่ยวกับคดีของลุงป้าไปพูดข่าวสารนะคะ ในช่องหลักๆนะคะ ช่องใหญ่เนาะที่ ลงมาทำข่าวที่จำปาดงแล้วก็ที่กกอกนั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ My Love JJ ไปฟังมานะคะ ก็คือ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ คุณพุทธ สมัยก่อนอยู่ อีกช่องหนึ่งแล้วไปย้ายไปอีกช่องหนึ่งแล้วค่ะจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ My Love JJ ถ้าพูดไปเดี๋ยวพูดชื่อผิดเดี๋ยวมันไม่ดีเนาะ คือ My Love JJ จำชื่อเต็มๆไม่ได้แล้วค่ะแต่ รู้แต่ว่าเรียกคุณพุทธคุณพุทธกันเนาะอันนี้ My Love J ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ คือเราฟังมา ทุกคำที่ท่านพูดนี่แหละค่ะ ก็คือฟังมาดีนะคะ ทุกอย่างแต่ติดใจอยู่คำคำหนึ่งนะคะ คำที่บอกว่า ลุงพลก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าลุงทำผิดจริง เนี่ยคำนี้เป็นคำที่ พูดกว้างไปนะคะเป็นคำพูดที่กว้าง สามารถให้คนอื่นคิดตีไปได้หลายอย่าง คุณพุทธก็ต้องพูดว่า ลุงทำผิดในคดีไหน ต้องเจาะจงคำว่าทำผิดจริงในคดีไหน ต้องบอกถ้าเป็นคำ ทำผิดจริงในคดีไหนล่ะที่โดนตัดไปแล้วตัดสินไปแล้วนะ คุณพุทธก็ต้องพูดให้จบไม่ใช่ว่า พูดต่อท้ายแค่ว่า ลุงพลก็ต้องยอมรับให้ได้เพราะลุงทำผิดจริง เนี่ยคำนี้เนี่ยมันเป็นคำที่กว้าง มันสื่อให้คนที่เข้าไปดู บางคนคิดได้ว่าเนี่ยลุงจะโดนลงเพราะว่าลุงทำผิดจริงเนี่ย นี่มันเป็นคำที่พูดออกมาให้ คนที่เข้ามาดูมาฟังเนี่ยเข้าใจลุงในสองด้านด้วยซ้ำไปนะคะคือใครฟังที่เป็น อย่าง My Love JJ ฟังเนี่ย มันตีไปเลยว่า ให้ลุงยอมรับในคดีหลัก ว่าลุงทำผิดนะต้องยอมรับ ว่าตัวเองทำผิดจริงเนี่ยมันตีได้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าท่านไม่ตอบไปเลยว่า ผิดในคดีไหนล่ะใช่ไหมคะพอฟังสั้นๆอย่างนี้น่ะคนเข้าไปฟังก็ตีความได้หลายแบบน่ะ บางคนก็เข้าไปฟังอุ้ยดีใจจังเลยยังไงก็ รู้แล้วว่าทำผิดจริงเนี่ยยังไงก็ต้องโดนเห็นไหมคะมันตีได้หลายอย่างเนี่ย คลิปนี้ก็เลยพูดถึงคุณพุทธตรงๆนี่แหละค่ะนะคะ ต้องต่อท้ายด้วยว่าลุงทำผิดคดีไหน ไม่ใช่ว่าให้ลุงยอมรับ ผิดเพราะลุงทำผิดจริง ต้องยอมรับให้ได้ว่าทำผิดจริงอะไรพวกนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ มันต้องพูดให้จบว่าคดีไหนล่ะ เพราะคดีหลักใหญ่เนี่ยที่จะไปตัดสินวันที่31เนี่ย ศาลท่านยังไม่ได้ตัดสินด้วยซ้ำไปว่าลุงเป็นคนผิดจริง ถ้าบอกว่าลุงต้อง ยอมรับไม่ได้ว่าเพราะลุงทำผิดจริงเนี่ย มันพูดอย่างนั้นไม่ได้ไง เพราะศาลท่านยังไม่ได้ตัดสินใช่ไหมคะทุกคน แล้ววันนี้ไปฟังท่านทนายรัชพลที่เอาออกมาพูด5ข้อนะคะ 4-5 ข้อที่ท่านพูดนั่นแหละค่ะนะคะ เกี่ยวกับการที่ ศาลจะลงลุง มีแบบไหนบ้าง อันนี้ My Love JJ ก็ จำได้ไม่หมดเลยจดมานะคะ จะอ่านให้ฟังเนาะนะคะ สำหรับนะคะ 1 เส้นผมเจอในรถลุงพลนะคะ 2 การพบศพมีร่องรอยการตัดผมน้อง ท่อนไม้นะคะ หรือการปักธูปกับหัว ซึ่งนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพญานาคสร้างพญานาคเนี่ยเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยถ้าพูดอย่างนี้นะคะ อันนี้เรามาต่อกันจะอ่านให้จบก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ3 พยานบุคคลนะคะ เป็น เขาเรียกอะไร เป็นผลร้ายกับลุงพล 4 ไม่มีประจักษ์พยาน ไม่มีคนเห็น แล้วก็ อะไรนะ My Love เจจดมาก็ขนาดจดเองนะเนี่ย แต่ว่ามันจดมาในลักษณะแบบนี้มันก็เลยอ่านอันนี้นะคะ ก็คือ เขาเรียกอะไรที่อยู่ ชัดเจนของลุงอยู่ช่วงเวลาเกิดเหตุนั่นแหละค่ะนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนมีประจักษ์พยานเห็นไหม เพราะมีแต่ป้าแตนที่เห็น แล้วมีแต่ป้าแตนที่เห็นแต่ว่าไป มีคดีร่วมกันแบบนี้ มันก็เลยทำให้ คำพูดพยานของปากป้าแตนเนี่ยอ่อนลงนะคะ ในคำพูดของเขานะคะ เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือ เขาเรียกอะไรนะ โอ้ย My Love เจเจนี่จดมาก็ ประมาณนั้นแหละค่ะ ตัดสินการลงโทษของลุงพลนะคะ เป็นการปักธูปอะไร ปักหัวอะไรพวกนี้นะคะ คือ เรื่องไสยศาสตร์เนาะนะคะ My Love เจเจก็จดมาแต่ว่า เราเขียนมาแล้วรีบเขียนแล้วก็ไปเขียนทับกับ แผ่นที่มันเป็นตัวหนังสือหากระดาษไม่เจอหากระดาษไม่ทันค่ะ มันเป็นกระดาษแบบนี้พอจดไปแล้วมันรวมกันมั่วไปหมด มายเลิฟเจเจ ก็เอาพูดประมาณนี้แหละคือเกี่ยวกับว่าไทม์ไลน์ของลุงนะคะเวลาหายของน้องกับอะไรที่ จะสามารถลงให้ลุงลงในวันนั้นที่ศาลจะตัดสินลงในวันนั้นแหละค่ะก็เกี่ยวกับไทม์ไลน์ พยานคนรู้เห็นนะคะซึ่งเป็นป้าก็คือ เข้าคดีร่วมไปแล้วไม่สามารถที่จะมีน้ำหนักพอนะคะประมาณนี้ แต่สิ่งที่เราอยากจะบอกนะคะก็คือความเชื่อความศรัทธาความนับถือนะคะสิ่งลี้ลับหรือแม้แต่การปักธูปการปักธูปเนี่ยท่านทนายลืมไปหรือเปล่าคะ ลุงปักธูปกับหัวในคำสาบานนะคะ ไม่ใช่ในอย่างอื่นอย่างใด ลุงปักธูปกับหัวลุงในคำสาบานที่สาบานชัดเจนด้วยซ้ำไปว่า หากผมมีส่วนรู้เห็นในการจากไปของน้อง ในการที่จะไปทำร้ายน้องเนี่ยให้เสียชีวิตเนี่ย ขอให้ผมมีอันเป็นไปตายโหงตายห่าไปตามๆกันครอบครัววิบัติชิบหาย เนี่ยเป็นคำสาบานที่ยืนยันตัวตนตัวเองว่าไม่ได้ทำในสิ่งนั้นจึงปักธูปกับหัวลงเนี่ย นะคะนี่เป็นคำสาบาน ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาสิ่งนี้ไปพูดว่า เป็นการที่เชื่อทางไสยศาสตร์ เอาถามหน่อยคนที่เชื่อพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลไม่ว่าจะเป็นนะคะนับถือพญาครุฑนับถือพญานาคนับถือนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ ในแผ่นดินไทยหรือนอกแผ่นดินไทยเนี่ยนะคะสารพัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนมูเตลูอะนะคะอย่างไมเลิฟเจเจเนี่ย ถึงจะเป็นของปลอม แต่ไมเลิฟก็ใส่นะคะเพราะความเชื่อว่าเราใส่ไม่ให้มือเราโล่งนะคะ เราใส่เพราะว่ามันจะมีนะคะสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราบ้างนี่ความเชื่อไงคะ ความเชื่อของคนเราไม่จำเป็นที่จะว่าเราเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราจะต้องไปทำร้ายผู้อื่นเขา นะคะเราเชื่อว่าเหล็กไหลมีจริงนะคะเห็นคนออกไปตามเหล็กไหลไปตามถ้ำต่างๆ ความเชื่อของเราเชื่อได้แต่เขาไม่ได้ไปต้องไปเอาเส้นผมใครมาตัดของใครหรือว่าไปเอาอะไรของคนอื่นไปทำให้คนอื่นตายแล้วเพื่อจะได้เหล็กไหล มันไม่ใช่อย่างนั้นมีอีกมากมายที่เขาทำโดยไม่ต้องไปใช้ใครเลยเนี่ยเขาเข้าไปในถ้ำนั่งสมาธิ นะคะอยากได้เหล็กไหลนั่งสมาธิ กำหนดจิตอธิษฐาน เทียนไปจ่อตรงถ้ำไหนที่มันมีเหล็กเขาก็ได้เหล็กไหล ตามที่เขาต้องการออกมาแล้วถ้าถ้ำไหนมันมีเหล็กอยู่ในนั้นน่ะ มันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าการนับถือหรือว่า เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็เชื่อในทางไสยศาสตร์น่ะ และจะต้องไปทำร้ายผู้อื่นไม่เสมอไปเลยนะคะอันนี้ขอยืนยันเลยนะคะ คนเรานะคะ ความเชื่อความศรัทธาความมูเตลูของแต่ละคนเนี่ยทุกคนมีนะคะ แม้แต่คนที่เป็นดารานักร้องนักแสดงผู้ประกาศข่าวนะคะ ทุกคนในโลกใบนี้เนี่ยนะคะ สามารถมูเตลูได้ตามที่ตัวเองต้องการนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่ามูเตลูแล้วจะต้องไปทำร้ายใคร อันนี้ขอค้านตรงนี้แล้วกันกับท่านทนายที่พูดออกมาเกี่ยวกับเรื่องพญานาคตัดผมอะไรปักธูปกับหัวเนี่ยนะคะ ไม่เกี่ยวกันเลย ถ้าคนที่คิดจะทำร้ายคนนะคะ ที่ว่าเอาเส้นผมน่ะเขาเลี้ยงน้อง เขาเลี้ยงน้องเขาจะตัดเส้นผมเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดและให้เส้นผมหล่นในรถด้วยซ้ำไป เขาตัดที่พื้นบ้านของเขาก็ได้ พาไปเที่ยวไปตัดที่อื่นก็ได้ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมาตัดเอาเส้นผมในวันที่น้องตายเนี่ยนะคะตะกะนี้มันก็ใช้ไม่ได้แล้วอะนะคะ ถ้าคนที่คิดว่าลุงจะตัดเอาเส้นผมไปทำไสยศาสตร์ ในวันที่ต้องให้น้องตายเนี่ย ความคิดน่ะ ไม่อยากจะพูดเลยนะคะ ไม่รู้เอาส่วนไหนมาคิดตรงนี้นะคะ เนี่ยสำหรับก็เหมือนไอ้หนุ่มจินตนาการเนี่ยนะคะ คิดอยู่อย่างนั้นคิดอยู่งั้น แม้แต่คนที่เป็นนะคะ ครอบครัวนะก็คิดอยู่งั้นว่าตัดผมไปทำไสยศาสตร์ ถ้าเขาจะตัดไปทำไสยศาสตร์นะพาน้องไปเที่ยวตรงไหนก็ได้อ่ะตัดผมให้หน่อยแต่งตัวสวยๆเข้าร้านตัดผม อย่างนี้ก็ได้แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมาตัดผมในวันที่เขาต้องเสียชีวิตด้วยซ้ำไป อันนี้ขอพูดเลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะไสยศาสตร์น่ะไม่จำเป็นที่ว่าคนนับถือไสยศาสตร์แล้วจะต้องฆ่าคนทุกคนนะคะ อันนี้เราพูดถึงนะคะ คนที่นอกจากคนที่แบบงมงายนะคะเขาให้กินขี้ก็กินขี้ได้นั่นแหละค่ะ ถึงจะทำสิ่งนั้นได้ อันนี้ขอพูดหยาบนะคะ ในสิ่งนี้นะคะ คืองมงายก็เหมือนคนที่นะคะเขาเรียกอะไร นับถือจนเกินเหตุ นับถือจนลืมไปว่าสิ่งที่ตัวเองนับถือน่ะ มันเกินไปแล้ว นั่นแหละค่ะ คนเหล่านั้นนั่นแหละ ถึงจะทำสิ่งนั้นได้ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ ลุงเขาอยู่ในสายพระพุทธศาสนา เข้าวัดทำบุญนะคะ เขาไม่ได้ไปยุ่งเลยว่า จะต้องไปทำไสยศาสตร์ทำให้คนอื่นเขาจากไปนะเขาไม่กินน้ำสาบาน เพราะความไม่ไว้วางใจคนในครอบครัวไงนะคะ ที่ให้ร้ายเขาขนาดนั้น เป็นตัวคุณคุณจะไปนั่งดื่มไหม ถามหน่อยนะคะ ถามทุกคนเลยแหละ ไอ้ที่บอกเขาให้กินน้ำสาบานก็ไม่กิน เขาให้กินนั้นก็ไม่กิน ถ้าคุณตกอยู่ในสภาวะเหมือนลุง ที่โดนเขาย่ำยีขนาดนั้น ให้ร้ายทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย คุณจะกินสิ่งนั้นกับเขาไหม คุณจะดื่มน้ำสาบานจากเขาไหมนะคะ เป็นคนอื่นลองคิดดูแล้วกันนะคะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องนะคะ การดื่มน้ำสาบาน แล้วก็ตัดผมนั่นแหละนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราฟังมาเนี่ย ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าศาลท่านจะตัดสินยังไงนะคะ แต่ละคนอยู่เชียร์ตรงไหนก็มั่นใจของตัวเองไปนะคะ แต่เราจะมาพูดย้ำๆว่าเนี่ยเหมือนกับการออกมาพูดนะคะ คือชี้นำไปแล้วว่า ลุงทำผิดนะ ต้องยอมรับเพราะลุงทำผิดจริง เกี่ยวกับไสยศาสตร์นะ เพราะคุณนะคะ เลื่อมใสทางไสยศาสตร์เนี่ย ยังไงก็ต้องลงอย่างนั้นหรือ อันนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ มันไม่ควรจะมีคำว่านะคะ ปลุกระดมโหมใส่ว่าต้องลงต้องลงต้องลง ปล่อยให้ไปเป็นตามกระบวนการเขาสืบมายังไง หลักฐานมายังไง เราไม่เคยเห็นในหลักฐานที่เขาสืบพยานกัน เราไม่ได้เข้าไปนั่งฟังในตรงนั้นนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าในข้างในน่ะเขาสืบพยานกันด้วยหลักฐานอะไร เพราะ My Love JJ ไม่เคยเข้าไปดูนะคะ แล้วก็รู้ว่าคนที่นั่งอ่านข่าวหรือท่านทนายที่ออกมาพูด ก็ไม่เคยเข้าไปนั่งดูเหมือนกันนะคะ ในสิ่งที่เอาออกมาพูดนะคะ ก็พูดให้เป็นกลาง เพราะเขาต้องเสนอไปตามที่เราเห็นนั่นแหละว่า เราเห็นเขาทำแบบนี้ เจตจำนงที่เขาทำแบบนี้ปักธูปกับหัวเป็นเพราะเหตุใด เพราะคำสาบานไงว่าตัวเองไม่ได้ทำ ถ้าเขาทำจริง เขาจะกล้าสาบานหรือว่าให้ครอบครัววิบัติชิบหายตายหงตายหาไปตามๆกันภายใน3วัน7วันน่ะ ถ้าคนมันทำมันจะกล้าสาบานไหมล่ะแบบนั้นนะนะคะ สาบานไปก็ตายฟรีนะคะ คนที่ทำนะคะ อันนี้ก็เลยเอาออกมาพูดวันนี้อาจจะพูดคลิปยาวหน่อยนะคะ ทุกคนเนาะแล้ววันนี้ก็ได้ไปฟังน้องพอลลี่เนาะนะคะ เกี่ยวกับการพูดเรื่องนี้ด้วยแหละ แล้วก็น้องพอลลี่ก็ได้ถามคำถามหนึ่งว่านะคะ มันมีการพิจารณาจากการไสยศาสตร์ไหมเนาะ My Love JJ ก็จะเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่า My Love JJ เคยติดตามข่าวข่าวหนึ่งที่ My Love JJ เคยเล่าไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ นานแล้วคลิปไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เกี่ยวกับการไสยศาสตร์นี่แหละค่ะ มันมีการนะคะ สืบจากไสยศาสตร์ด้วยค่ะ เพราะมันมีนะคะตามภาคอีสานของเรานั่นแหละ ถ้าใครได้ดูข่าวนะคะ ทางอุดรทาง 2-3 จังหวัดละแวกนั้นนะคะ My Love เจจำจังหวัดไม่ได้เหมือนกันนะคะ มันมี 2-3 จังหวัดนั้นที่ช่วงนั้นนะคะ แต่ที่ขึ้นใจก็คืออุดร มีการไปขุดเอาศพเด็กนะคะ หลุมไหนที่เป็นเด็กศพหลุมนั้นจะหายไป เลยเชื่อว่าเขาจะเอานะคะ ศพเด็กนะไปทำเกี่ยวกับไสยศาสตร์ บางคน กะโหลกหายหน้าผากหายเนี่ยนะคะ ก็คือเอาไปทำไสยศาสตร์ ในสิ่งนั้น เขาเลยสืบพยานสืบหลักฐานหาคนที่ว่าใครเล่นไสยศาสตร์ เพื่อจับคนที่ไปขโมยเด็กนั่นแหละค่ะนะมันมีการสืบอย่างนั้นจริงๆ มันจึงการมีการนะคะ พูดถึงเรื่องไสยศาสตร์นี่แหละค่ะ แต่มันแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าคนที่ไปขุดศพเพื่อเอาเด็กไป เอากะโหลกเด็กไป อันนั้นเกี่ยวกับไสยศาสตร์จริงๆ เกี่ยวกับมนต์ดำเกี่ยวกับคนที่เล่นของ เพราะนั่นเจาะจงเอาเฉพาะเด็ก ที่ไปอะไรนะ ไปขุดเอาศพโดยตรงอะ แต่ในกรณีลุงเนี่ย จะบอกว่าการตัดผมของลุง ปักธูปกับหัวของลุง ไม่กินน้ำสาบานของลุง กินถ่านของลุงคือคนเล่นของ ไม่ใช่แล้วนะคะ มันต่างกันมากเลย การไม่กินน้ำสาบานจากคนในครอบครัว เพราะคุณใส่ร้ายเราอะใส่ร้ายเราให้ต้องคดีหนักขนาดนี้น่ะ นะคะ ทั้งที่ทำงานอยู่ด้วยกัน ฉันจะอยากกินทำไมล่ะ เพราะมันเคยมีเอกพวกที่ใส่ยาสั่งแล้วคนตายให้เห็นก็มีเยอะแยะ มีทั่วประเทศไทยเนี่ย มันมีข่าวแบบนี้ให้เห็นพูดต่อๆกันมา ความกลัวของคนเราอะ เพราะมันพูดกล่าวขานเล่าขานมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในเรื่องการที่ว่าโดนยาสั่ง เขาจึงไม่กล้ากินไงคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เส้นผมที่ตัดไปเนี่ย ถ้าเขาจะตัดเส้นผมไม่จำเป็นที่จะตัดในวันที่น้องตาย อันนี้ขอพูดเลย คนโง่เท่านั้นแหละ ที่จะตัดเส้นผมและเอาไปทำ ในวันที่น้องตาย ทั้งๆที่ตัวเองเลี้ยงน้องมากับมือเนี่ย นอกจากคนโง่เท่านั้นที่จะทำนะคะ แต่ลุงเนี่ย ที่เขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ทำเพราะเขาเลี้ยงน้องไง นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการปักธูปก็คือสาบานเพื่อบอกให้รู้ว่าตัวเองไม่ได้ทำ กินถ่าน แก้เคล็ดเผื่อมีคนอยากจะใส่ สั่งยาให้เราหรือว่าเล่นของของเราเนี่ย มันจะเข้าไม่ถึงตัวเขา ความเชื่อของบุคคล เหมือนที่เราเชื่อเนี่ยไปกราบไหว้นะคะกราบไหว้พญานาค เพราะเราเชื่อว่าพญานาคเป็นขุมทรัพย์ของคนที่จะไปขอพร ขอพรอะไรก็ได้ ขอให้ช่วยในด้านหน้าที่การงานก็สำเร็จ ขอให้นะคะมีโชคมีลาภก็สำเร็จ เหมือนที่เรานับถือนะคะครุฑก็คือขุมทรัพย์เหมือนกัน ก็คือมีทั้งทรัพย์สมบัติเหมือนกับที่เรานับถือพญานาค นับถือไอ้ไข่ เพราะไอ้ไข่เวลาใครไปบนไปไหว้อะไร จะได้โชคลาภจากไอ้ไข่ นับถือแม่ตะเคียน เวลาไปลูบไปอะไรบางคนได้โชคมา เอาไป นะซื้อฉลาก ได้โชคมาก็คือความนับถือไงคะ การนับถือของคนเรา การมูเตลูของคนเรา การเชื่อในที่คำสั่งสอนของหรือการบอกเล่าของปู่ย่าตายายที่สมัยเก่าๆเคยเล่าขานกันมาว่าอย่างนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว มันมีจริง จึงเล่าสู่รุ่นต่อรุ่นมาจนถึงปัจจุบันนี้ นั่นนะคะคือความเชื่อ ความเชื่อของคนเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำร้ายใครด้วยซ้ำไปนะคะ ถ้ามันไม่มีหลักฐานชัดเจน อย่าใส่ไฟ อย่าใส่ไคล้ อย่าโหมกระหน่ำ อย่ากระพือข่าว ว่าเขาเป็นคนทำ ว่าเขาเป็นคนผิด ว่าเขาต้องโดนลงนะคะ ควรจะพูดให้มันเป็นกลาง เราไม่รู้หรอก แต่หลักฐานมันมาแบบนี้นะคะ คือมันมีการสันนิษฐานแบบนี้ เราพูดตามข่าว มันน่าจะดีกว่าไหมนะคะ เพราะเราไม่รู้ไม่เห็น ไม่ได้เห็นกับตาว่าเขาอุ้ม ไม่ได้เห็นกับตาว่าเขาทำร้ายเด็กจนถึงขั้นเสียชีวิต ไม่ได้เห็นกับตาว่าเขาเอาเด็กไปปล่อย ช่วงระยะเวลานะคะ ที่เกิดเรื่องจากเขาลงเขามา 9 โมง 22 เวลาไปรับพระก็ 10 โมง จาก 9 โมง 22 ไปรับพระ 10 โมงเนี่ย คุณจะเอาน้องไปปล่อยไว้ที่ไหนล่ะนะคะ จะเอาน้องไปปล่อยไว้ที่ไหน ในเมื่อการชันสูตรศพบอกว่าน้องตายหลังจากวันที่ 12 ไปแล้วอะนะคะ น้องถึงเสียชีวิต แล้วระหว่างนั้นน่ะ ลุงจะเอาน้องไปปล่อยที่ไหนล่ะนะคะ จะเอาน้องไปแอบไว้ที่ไหน ถ้าน้องมันมีชีวิตอยู่ มีคนเห็นอยู่ในหมู่บ้านตรงไหน มันก็ต้องร้องตะโกน อย่าลืมว่าวันเกิดเหตุน่ะ ช่วงนั้นหน้าร้อนนะคะ บนเขามันก็โล่งไปหมดนะคะ บนเขามันโล่งไปหมดนะ ถ้าลุงจับน้องไปทำอะไรไม่ดีนะคะ น้องก็ต้องร้องใช่ไหมคะ ทุกคนก็ต้องได้ยิน แล้วเขาอุ้มไปเนี่ยจะไม่มีคนเห็นเลยเหรอ ถ้าจะอุ้มไปปล่อยตามป่าน่ะ มันต้องผ่านบ้านใครไปบ้างล่ะ มันถึงจะเห็นนะคะ อันนี้เราเลยพูดในเรื่องนี้แหละค่ะ คือเราไม่อยากให้คุณหรือใครๆใส่ร้ายใครว่าเขาเป็นคนทำ อย่าลืมว่าเวรกรรมมีจริงตามทันในชาตินี้ ถ้าคุณไม่บริสุทธิ์ใจในการพูด คุณคิดจะยัดเยียดสิ่งนี้ให้เขา ไม่ชอบเขาด้วยเหตุผลใด แต่จะยัดเยียดสิ่งนั้นให้เขาน่ะ วันหนึ่งวันใดเวรกรรมมันตามทัน คุณจะรู้ และก็รับผลกรรมนั้นนะคะ มันมาในทุกรูปแบบ ทุกรูปแบบนะคะ อุบัติเหตุ เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ พิกลพิการ โอ้ สารพัดที่มันจะมาในทุกรูปแบบนั่นแหละค่ะ สำหรับคนที่ให้ร้ายผู้อื่น โดยเจตนา ปรักปรำผู้อื่น ให้ร้ายผู้อื่นได้รับโทษนะคะ โดยที่เขาเหล่านั้นไม่ได้เป็นคนทำ ไม่ได้ทำผิดอะไร แต่เรายัดเยียดสิ่งนั้นให้เขา นั่นแหละค่ะ เวรกรรมของคุณตามทันในชาตินี้ด้วยซ้ำไป แล้ววันนั้นคุณจะนึกได้เลยว่า เราไม่น่าพูด ไม่น่าให้ร้ายใครเลย เพราะกรรมมันตามทัน และก็เจาะจงเป็นตัวบุคคลที่พูดนั่นแหละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ยาวนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะ อีกไม่กี่วัน 4 วันใช่ไหมคะ ก็จะตัดสินแล้ว มายเลิฟเจเจ ก็รอฟังคำตัดสินแล้วค่ะ ไม่สามารถที่จะไปพูดได้หรอกว่านะคะ ศาลจะตัดสินมาแบบไหน แต่ความมั่นใจของเราคือมั่นใจว่าลุงไม่ได้ทำแน่นอน คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้เนาะ ฝาก FC ลุงป้านะคะ ใครที่พอมีกำลังก็ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin บริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้าด้วยเนาะ มาดิพีชของคุณรัชนี ลูทินแซดของคุณอ้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์ แล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนที่ค้าขายทางออนไลน์กันนะคะ สนับสนุนซึ่งกันและกันเนาะ ไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือแรงกำลังใจที่เราจะส่งถึงกันและกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ FC มายเลิฟเจเจ แล้วก็ FC ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ ประสบผลสำเร็จในชีวิตหน้าที่และการงานนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นนะคะ ทำยูทูบเบอร์ก็ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ